ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับในขณะนี้ผมอยู่ที่ งานเขาเรียกว่าสถาปนา หนึ่งร้อย สิบห้าปีของกรมป่าไม้และก็อุทยานและ สัตว์และพันธุ์พืช และในขณะนี้ก็ยังวันเป็นวันไผ่โลกด้วยผมอยู่ในในงานและผมจะพาชมในบรรยากาศในงานครับเชิญครับ
ขอพลิกพื้นพื้นป่า ด้วยพระบารมี ขอพลิกพื้นแม่ธรณี จะปลูกป่านี้ตามรอยยุคน ขอทำงานถวาย จะปลูกป่าไป ทั่วทุกแห่งหน ขอปลูกความคิดปลูกจิตสำนึกตน พระราชสวนีนี้ของพระองค์ พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉัน จะเป็นป่า ถวายจงรักภักดีชั่วกาลนา เพื่อรักษาพื้นแผ่นดินของเรา ขอพลิกพื้นพื้นป่า เพื่อพระบารมี สัตว์น้อยใหญ่กลับคืนมีชีวิต คืนแผ่นดินนี้ให้เป็นสีเขียว ขอพลิกพื้นผืนป่า ด้วยพระบารมี ขอพลิกพื้นแม่ธรณี จะปลูกป่านี้ตามรอยยุคน ขอทำงานถวายจะปลูกป่าไปทั่วทุกแห่งหน ขอปลูกความคิดปลูกจิตสำนึกตนพระราชสวนีนี้ของพระองค์ พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ถวายจงรักภักดีชั่วกาลนา เพื่อรักษาผืนแผ่นดินของเรา พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ถวายจงรักภักดีชั่วกาลนานเพื่อรักษาพื้นแผ่นดินของเรา ขอพลิกพื้นพื้นป่า เพื่อพระบารมี สัตว์น้อยใหญ่กลับคืนมีชีวิต คืนแผ่นดินนี้ให้เป็นสีเขียว สัตว์น้อยใหญ่กลับคืนมีชีวิต คืนโลกใบนี้ให้เป็นสีเขียว ขอพลิกพื้นพื้นป่า ด้วยพระบารมี ขอพลิกพื้นแม่ธรณี จะปลูกป่านี้ตามรอยอยู่คน ขอทำงานถวาย จะปลูกป่าไป ทั่วทุกแห่งหน ขอปลูกความคิดปลูกจิตสำนึกตน พระราชสวนีนี้ของพระองค์ พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉัน จะเป็นป่า ถวายจงรักภักดีชั่วกาลนานเพื่อรักษาพื้นแผ่นดินของเรา ขอพลิกพื้นพื้นป่า เพื่อพระบารมี สัตว์น้อยใหญ่กลับคืนมีชีวิต คืนแผ่นดินนี้ให้เป็นสีเขียว ขอพลิกพื้นผืนป่า ด้วยพระบารมี ขอพลิกพื้นแม่ธรณี จะปลูกป่านี้ตามรอยยุคน ขอทำงานถวาย จะปลูกป่าไปทั่วทุกแห่งหน ขอปลูกความคิดปลูกจิตสำนึกตน พระราชสวนีนี้ของพระองค์ พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ถวายจงรักภักดีชั่วกาลนาน เพื่อรักษาผืนแผ่นดินของเรา พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ